สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะได้พาหนุ่มมอสไปเดินออกกำลังกายเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะทำการนะคะล้างตา ด้วยน้ำเกลืออุ่นๆให้กับพลายมอสก่อนนะคะน้ำตาไหลไม่หยุดเลยนะคะ นี่เราจะทำการล้างตาให้หนุ่มมอสก่อนนะคะเป็นน้ำเกลืออุ่นๆจะล้างตากันละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาไหลจะได้เศร้านี่ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน ไหลก็เศร้าจากเทือน ทำการล้างตาให้พลายมอสดูนะคะน้ำอุ่นๆนะคะผสมน้ำเกลือ ไปแล้วค่ะเก็บส่งพ่อควานเตรียมตัวออกไปเดินกำลังกาย เช่นเคย ยืดเส้นยืดสายค่ะพ่อพระเอก เป็นน้ำเกลืออุ่นๆนะคะล้างช่วงเช้า น้ำตาพลายมอสไหลไม่หยุดเลยนะคะ ไปแล้วค่ะไปเดินเอาดูมือ พี่มดก็ซาวสุดทางเหมือนเคย อากาศยามเช้าๆค่ะพลายมอสนะคะเดินออกกำลังกายไปแล้วนะคะ เอาดูมือพี่มด ผมขอกินไปสุดทางก็แล้วกันครับผมหิว ไปแล้วไปแล้วนะคะเชือกเดียวดุมๆไปเลยพี่มด ไปทำอะไรใต้ต้นไม้พี่มด ไปแล้วค่ะเดินริมฝั่งสระเลยเท่ๆ อ่าพี่มดนี่ไม่มีการกลัวแมคโครหรือว่ากลัวเสียงนะคะเสียงพลุ เสียงรถเสียงแมคโครพี่มดผมไม่กลัว กลัวอย่างเดียวค่ะคือม้าสี่ขานะคะเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเฮียมานี่มดหนีได้เลยอ่ะเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นบ้านของ <coughs> พลายตาคำ <coughs> ถัดไปก็เป็น บ้านของทีมงานช้างป่านะคะอยู่ติดๆกันนะคะเรียงบริเวณนี้เลย ไปแล้วค่ะพลายมดไปแล้วค่ะ พี่มดเล็มกินหญ้าอะไรตรงนี้ลูก หืม อ่ะ นี่โคกโคกโคกนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลน้ำตาล อ่ะไปเป็นเพื่อนพี่มดด้วยวันนี้สองตัว อ่าวันนี้พี่มดมีเพื่อนมีหมาเดินตาม มีเจ้าสี่ตัวเอ้ยสี่ขาเดินตามพี่มดค่ะวันนี้ ช้างหนึ่งเชือกนะคะกับหมาสองตัว บริวารพี่มอสเดินตาม พี่มอสนี่ไม่มีกลัวหมานะคะกลัวอย่างเดียวคือม้า ถ้าเห็นม้านี่วิ่งจุกตูดเลย ได้ยินได้ได้แต่กลิ่นนะคะ เออระวังนะว่าพี่มอสระวังหัวทิ่ม ระวังหัวทิ่มนะลูกระวังหัวทิ่มนะนั่น ระวังหัวทิ่มลงสระเด้อพี่มด เจ้าสองตัวนี่ก็เป็นอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังพี่มดมองเลยเด้อ พี่มดมองแล้วนะสองตัวนะระวังนะ ทีมงานช้างป่าถัดมาก็เป็น พายลำใหญ่นะคะนี่เป็นที่ของพายลำใหญ่นะคะอันนี้เป็น บ้านของพายสังคมนะคะนี่พายสังคม เรียงกันขึ้นมาอีกนะคะเป็นคุณตา พายรถถังค่ะนี่คือบ้านของคุณตาพายรถถัง ถัดขึ้นไปนะคะเป็นของน้องธันวา เป็นบ้านของน้องธันวาค่ะนี่เลย ถัดไปนู่นก็เป็นของนะคะชีจันคนสวยนะคะสาวชีจันคนสวย ก็จะเรียงกันขึ้นไปเลยอ่ะพี่มดทำอะไร พี่มดทำอะไรครับพี่มด เราลองล้างน้ำเกลือดูนะคะเกลืออุ่นๆอ่ะกินเข้าไปลูก กินก่อนกินก่อนครับพ่อควานขอกินก่อน <laughs> ขอกินก่อนขอกินก่อน โอ้มะม่วงลูกนี้ดกอยู่นั่นนี่ เอ๊มะม่วงลูกนี้ดกลูกเยอะจังเลย ขอกินหญ้าก่อนพ่อควานขอกินหญ้าก่อน ต้นอะไรนั่น ต้นทอนบ่ โอ้ อ่ะไม่ยอมกินหญ้า ต้น ต้นต้นถอนต้นถอน พี่มอสจะไปไหนพี่มอสไม่ยอมกินหญ้าเลยพี่มอส เอาเดินดุมๆนะคะ ดิ่งไปที่ต้นไม้ไปทำอะไรที่ต้นไม้ โอ้ไปถูตัว โอ้ไม่ยอมกินหญ้าดิ่งๆหาต้นไม้เลย นี่ ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านไม่สะใจ ถูก่อนลูกถูก่อนถูก่อนถูก่อน ถูก่อนเร็วถูก่อนเร็ว เอาหันตูดหันตูด ไม่ถู <laughs> ถูทุกวันพ่อควานผมถูทุกวัน <laughs> ผมขอกินผมถูทุกวันผมขอกิน ดูหางน้อยๆดูหางน้อยๆไปแล้วไปแล้ว ผมได้ถูทุกวันเลยพ่อควานเดี๋ยวนี้ อ่าเลือกลูกเลือกต้นไหนกินได้เลือกได้เลย อ่าระวังต้นน้ำด้วย อ๋อ อ่าดุมๆไปกินได้ไหมนั่นพี่มอส เอาเอาเอาระวังน้ำระวังน้ำระวังน้ำ เอาสูงลูกสูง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  สูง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  ต้นอะไรเนาะต้นทอน สูงเท่าไหร่ผมก็เอาได้ ได้ไหมนะพี่มดโอ้ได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 ้ น้ำยังไงผมก็สู้ได้เรื่องกิน อ่ะวับ อืม มีตรงไหนอีกไหมเดี๋ยวพี่มดจัดการ นี่นี่นี่พี่มอสต้นหนึ่งนี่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 เอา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 วาบ อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ อ่ะดึงดึง หันหันหาหาหา ฝนตกแล้วทีนี้ อาหารขึ้นแล้ว นี่ลูกนี้ต้นหนึ่งนี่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  กำลังขึ้นเขียวๆเลยนี่ โอ้ยนี่เด้พี่เจมส์นี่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 เยอะแยะเลยนี่ โอ้ตรงนี้มีต้นถอนน้อยเยอะอยู่ต้นนี้เนาะ เออนั่นแหละนั่นแหละพี่มดนั่นแหละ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  เอาเอาเก็บให้เกลี้ยงเก็บให้เกลี้ยง อ๋อมีการแซะหาอีก มีการแซะหาอีกเนาะพี่มด เออนั่นแหละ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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออ นี่เอากินก่อน จัดการให้เรียบ นี่พอโดนฝน รู้สึกว่า สมุนไพรจะขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนนี้ อ๋อเยอะเลยพี่มดจัดการให้เรียบเลย จัดการให้เรียบเลยนะพี่มด ระวังน้ำด้วยระวังน้ำด้วย ดูน้ำด้วยดูน้ำด้วยระวังน้ำบาดมือ นั่นไงนั่นไงเออ ระวังน้ำด้วยลูกระวังน้ำ น้ำเล็บแมว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำเล็บแมวนั่นนั่นพี่มดล้วงเข้าไปทำไมนั่น อ่า จัดการให้เกลี้ยงจัดการให้เรียบ กินก่อนกินก่อนเต็มมือมือเต็ม กินก่อนเออเอาเก็บไหม เต็มมือหักไม่ได้กินก่อน นี่ลูกนี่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 สวยๆเลยนี่ ระวังหนามเล็บแมวด้วยพี่มอสเอากินก่อนเต็มมือ อันนี้เป็นหนาม หนาม เล็บขบ เล็บแมว นู่นแหละค่ะพี่มอสเห็นแต่หัว อ่ะสูงสูงไวไว อยู่นู่นเลย <laughs> อ่า เรื่องกิน ลกขนาดไหนผมก็ยอมผมกินได้ผมเข้าไปกินได้หมด ไปแอบทำอะไรอยู่ในพุ่มไม้นั่นพี่มอส เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับพี่มอสค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะกับช้างรูปหล่อๆนะคะ หนุ่มมอส ทำอะไรลูก เป็นต้นมะขามเทศนะคะเป็นต้นมะขามเทศช้างก็กินได้นะคะจะลูดกินแต่ใบ ช่วงนี้ฝนตกนะคะทำให้ สมุนไพรพายมอสขึ้นมาเยอะเลย อารมณ์ดีครับพ่อพายได้เดินออกกำลังกาย ได้เลาะเล็มกิน สมุนไพรนะคะ วันนี้พี่มดของเรามีความสุขมากค่ะวันนี้มีความสุขมากเลยนะคะที่ได้เดินนะคะเลาะกินสมุนไพร มดบอกว่าผมมีความสุขมากเลยครับคุณแม่ วันนี้ลัดทางนะคะไม่ได้เข้าหน้าบ้านมาทางบ้านคุณตาคำพี่มด เอามาแล้วค่ะไปเดินนะคะวันนี้หนุ่มมดอารมณ์ดีนะคะได้เดิน เลาะเล็มกิน สมุนไพร เดี๋ยวเราจะได้อาบน้ำให้กับพ่อพายนะคะ เก็บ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 ส่งส่งอาบน้ำอาบน้ำอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน เอามือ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  เออ เดี๋ยวจะขัดหลังให้พ่อพาย เก็บเก็บลูกไม่ใช่ทำอย่างนั้นก้มตูดลง
ลง ลง
ก้มตูดลง
ลง
นอนลงเอออย่างนั้นเลย เออ เอาเอามา ให้ก้มตูดลง ล้างน้ำมันดีละ เออ เออนอนดีๆพี่มดเออจะได้เกาหลังให้เอออย่างนั้นแหละใช่ใช่ โอ้ พี่มดสบายใช่วันนี้พี่มดไปแค่นั้นบอกพี่มด ไหนดูตาก่อนสิ เดี๋ยวดูตาก่อน ทำไมน้ำตาไหลไม่หยุดละเรา งาไปหมดแล้วงาน พี่มดเอ้ยพี่มด
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาเอาเอา ทำไมน้ำตามันไหลไม่หยุดนี่ กินน้ำต่อ เออกินไม่อิ่มก็ต้องกินให้อิ่ม จะรีบไปไหน กินน้ำไม่อิ่มจะรีบเข้าบ้านพี่มดโอ้ ขัดตูดขัดตูด ขัดตูดก่อน อืม ล้างตูดให้เรียบร้อย หมุนหมุนหมุนมาหมุนมา หมุนมาแล้วหมุนมา
เฮ้ย
เออ ไปเลยไปจะไปไหนก็ไป ฮะ เออเออ ไปเลยจะไปไหนก็ไปพี่มด อืมไปเลยไปเลย จะไปไหนก็ไปเข้าบ้าน กินอาหาร หอบต้นสับปะรดไปด้วยไป หอบไปหอบหอบหอบ เออ เอาเยอะๆเลย หอบลูกหอบหอบหอบเอาเสียบไปเสียบไป อ่ะหอบหอบหอบเร็วหอบเร็วหอบเร็ว นี่เออ เอาได้น้อยได้น้อยเอาไหม หอบเยอะๆเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไปเลย โลภมากโลภมาก ไปเลยพี่มด ไปเลยลูกอยากได้เยอะๆได้น้อยไม่พอใจขอเยอะๆ ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว นี่หอบได้เยอะไหม ถึงบ้านเรียบร้อยครับพ่อพลายอาบน้ำสดใส เกาหลังเกาตูดเกาหน้าเกาก้นให้หนุ่มมดนะคะวันนี้ อ่าหล่อแล้วค่ะหล่อหล่อไม่ถึงห้านาที เดี๋ยวสักพักหนุ่มมดก็จะ อ่าเล่นสปาโคลน วันนี้เราก็ได้พาหนุ่มมอสนะคะ ออกเดินกำลังกายนะคะ และช่วยเหลือตัวเองนะคะ ด้วยการหอบหญ้าเข้ามากิน กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาพลายมอสด้วยดีเสมอมานะคะ ติดตามช่องเล็กๆพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ให้กับพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกับพลายมอสใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ